เพื่อนในเอ็มที่กับ Stick Man นะมันเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่ผู้พัฒนาเดียวกันนะผู้สร้างนี่แหละ ก็อันนี้ผมก็เล่นคร่าวๆไปสิบสี่เปอร์เซ็นต์ผมก็จะมาเล่นอีกอันนึง อีกอันนึงใหม่ ไอ้นี่ต้องดู cutscene นะต้องดู cutscene จะให้ทุกคนดูด้วย ไม่อยาก โอเคผมจะ skip นะคือมันจะมีธาตุไฟ ธาตุน้ำแล้วก็ธาตุ ธาตุอะไรสักอย่างตัวสีขาวๆนะครับ อยู่ในกรงคุกนี่แหละก็ประมาณนี้ เพราะมัน cutscene หนึ่งนาทีกว่านะ อันนี้คือแบบ ก็คือมันจะดีมากนะ อันเนี้ย คือเรา โอ้ย cutscene เกมแป๊บนึง เห็นตรงนี้ไหม โอ้ย ข้ามเถอะขอร้อง อันกดอันนี้ก็คือ เล่นมีกากบาทตรงนี้ รู้แล้ว แล้วก็อันนี้สามารถ
Forward. Defend.
โอ้ย มันก็ต้องแบบนี้ไปก่อนนะครับ
Man the fort.
แบบมันจะแบบมันต้องสอนคร่าวๆนะครับผม
Defend.
โอเค ข้าม cutscene ละ รู้หน่อย อันนี้ก็คือแบบว่าสามารถเลือกให้มันเป็นคริสตัลหรือว่าโกลได้ครับ นักดาบก็คือ เราจะไปตัวเดียวก็ได้หรือเราจะหยุดตรงนี้หรือจะไปทั้งสองคนเลยก็ได้ครับ
Attack. Attack. Man the fort.
หรือจะกลับฐาน
Hold.
ก็ข้าวครับประมาณนี้
Attack. Hold here.
อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้เราก็จะมาสอนเรื่องคร่าวๆนะก็จะสลับเกมเก่าเกมเก่ากับเกมนี้สสลับกันนะ มันมีให้ซื้อ skin นะเป็นเพชร มี skin เยอะกว่าอันเก่าเยอะมาก
Forward.
โอเค อันนี้ผมยังไม่ได้เล่นที่มันแบบ อันนี้คือเราไม่ต้องมานั่งไงเนี่ยเรามันมี ability ที่กระโดดได้เองนะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ยากมาก ปกติเราจะต้องทำเองใช่ไหม อันนี้เราก็กระโดดไปได้เลย แต่ว่ามันจะมี cooldown เกมใหม่จะบังคับยากนิดนึง คือมันแบบพุ่ง มันจะพุ่งไปเลย ไม่มีที่ป้องกันนะ
Hold. Man the fort. Defend.
คือเราไม่สามารถเห็นทีมตรงข้ามได้นะว่าเขามีอะไร เขาจะเสกตัวอะไร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดิ้นรน เงินไม่ค่อยมีเลยปรับไปตัวคริสตัลไปในนี่ คริสตัลมีตั้งพันหนึ่งร้อย ใช้แค่ห้าสิบเอง ทีมเขาไม่มีตัวเลยนะ มีแหละแต่มันหมดแล้ว อันนี้ผมเล่นแบบ speedrun นะ เพราะว่าจะโชว์อย่างอื่นด้วย มันมีเลือดฐานบอกนะ เหมือนเดิมแหละ พังบ้าน พังบ้าน โอ้โห เออ ทีนี้ก็รอ ด่านน่าจะเยอะพอสมควรนะผม อันนี้คือเราได้ของนะครับ จากดาบเรามันจะนี่ขึ้น
It's an ambush.
โอ้โห skin สายฟ้า
Man the fort.
แล้วกลับทำไมผมเสกนักดาบมาแล้ว บับเบิ้ลมันจะกันได้ครับมันกันได้อยู่
Forward. Forward.
เห็นไหมระบบการนี้มันจะมานะครับผม
Defend.
เห็นไหมคือเราจะเอานักขุดเก็บก็ได้
Miners. Miners get back out there.
บุก บุกก็ได้ครับ
Miners get back out. Miners. Miners get back out there.
เห็นไหมมีเสียงแล้ว
Defend. Forward. Man the fort. Man the fort.
อันนี้เป็นตัวของนักขุด
Miners. Miners get back out there.
แต่น่าจะไม่มีตัวอื่นแล้วนอกจากนักขุด
Forward.
คือแบบสมจริงเนี่ยนะครับ ตัวสายฟ้าเลยติดสายฟ้า เฮ้ย ฝนฟ้าคะนอง ค่าใช้ร้อยห้าสิบ ย่ำกำหม่ำ ผมว่าตายแล้วครับตัวนี้ ตายหนึ่งตัว คือตาย ไป ดูครับผมจะทำอะไรให้ดู คุณเห็นผมกดนะอันนี้อันนี้ที่พื้นคือที่ผมกดนะ โคตรสมจริง ที่ผมกดเนี่ยมันมีรอยนะครับคือเป็นแบบ ย่ำกำหม่ำ ย่ำกำหม่ำเฮ้ย แทงหลังโหดจัด โอ้ยตายหมดเลยเฮ้ย ย่ำกำหม่ำ มาดิมาดิ มาดิวู้วายูกาวูอาบู เถื่อหนอเถื่อหนอเถื่อหนอเอาเอา สภาพ มาอย่างเท่ ย่ำกำหม่ำเอา มาดิมาดิไม่ได้กลัว ปูนพร้อมก่อสุดหล่อพร้อมยังเหอโคตรตึง
Defend.
กลับกลับกลับ
Miners, miners get back out there.
ไม่เนยดีกว่า
Man the fort.
เลย ส่วนส่วน อืมอันนี้คือทำให้มันทำให้มันแข็งแกร่งครับ เราไม่ต้องเสียเจเราไม่ต้องเสียเจมซื้อ ability
Forward. Miners get back out there.
ชนะ ปั๊บเดี๋ยวผมจะเล่นอีกตาหนึ่งให้ทุกคนดู คร่าวๆเกมก็จะประมาณนี้ครับเกมใหม่ ไม่ได้ถึงกับก็ไม่เชิงว่าเกมใหม่ก็แค่ผู้พัฒนาคนเดียวกัน แต่ก็เกมใหม่แล้วมันเกมใหม่
They have spear.
เกมนี้ก็เล่นได้เพลินๆนะ ถือว่าสนุกเลยแหละ ผมไปเล่นนอกรอบมาเพราะว่า ต้องศึกษาไม่งั้นเดี๋ยวแบบ มาเล่นแล้วไม่รู้เรื่อง โอเคอันนี้ก็คือไอ้ตรงบ้านตรงกลางมันจะให้พอยต์มันจะให้เงินอะไรพวกนี้เราเพราะฉะนั้นเราก็บุกเลย เห็นไหมเห็นไหมมันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้ว แม้มันจะ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ เงินสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะขึ้นเห็นไหมขึ้นข้างบนนั่นนะ อันนี้คร่าวๆของเกมนะครับที่เหลือก็เล่นไปตามเดิมเลยนะ น่าจะประมาณตามเดิมแล้วก็จะมี skill ใหม่ๆแล้วเราก็ต้องทดแทนนะครับว่าเราจะเอาอันไหนออก ก็น่าจะประมาณนี้ นะ เออทำไร สปาร์ตัน
Defend forward. Attack.
เดี๋ยว เดี๋ยว
Hold here.
เฮ้ย บุกดิบุกเลย ต้องเล่นไปตัวผมแล้ว มาดิ กับบูซูโซมีกา อ้าวเรียบร้อย
Miners, man the get back out there.
โอ้ยกดผิดกดผิด ปุ่มไม่ได้รัวนะครับผมไม่ค่อยชินกับปุ่ม ชินกับเมาส์ What the blood doing bro? What the blood doing? ไปบุกเลย
Attack.
เฮ้ย โกดโกดโกด มาดิ อืม เฮ้ยอย่าตายเฮ้ยตายโอ้โหตายหมดแล้ว เหลือสองเหลือสองตัว ตายหมดเลย
Defend.
เดียวดีเฟน มาดิไม่ยอมไม่ยอม มามา ตาย พลาด แต่เขาไม่ยอมออกมาไม่งั้นผมจะใช้ ability ให้ดู ที่ที่เยนี่อยู่ ที่รอ
Attack.
บุกเลย คือมันไม่สามารถใช้ในบ้านได้เนี่ยเนี่ยแต่ว่าสามารถวางแบบนี้ได้ อันนี้คือ ability ครับ คือฟ้าผ่าจากบนฟ้าร้อยห้าสิบ โกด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  ตายเพราะโกรธไงโกรธไงโกรธไง
Defend.
ไม่ไหว สภาพ เนี่ยมันเลือกให้ตัวใหม่มันมา แต่ผมไม่ยอม ยำกับหม่อม นี่ล้มไม่ดีล้มไม่ดีล้มไม่ดี มามามาแทง แต่เสียดายมันไม่มีที่เสกไว้นะไม่งั้นก็น่าจะกดใช้ วิไอวีแล้วเป็นไอวีแล้ว บุกเลยดีกว่า ไหวไหมเนี่ย
Miners, miners, get back out there.
ไปเลยฝนฟ้าคะนอง ออกไปดีฝนฟ้าคะนองเฮ้ย ผมเรียกคุณ ฟ้าผ่า ฟ้าผ่า โอ้โหมันไหวมันผมว่าต้องรอแล้ว คือผมว่าผมต้องรอพวกนี้นะ คลิปนี้ก็อาจจะนานหน่อยผมมาแบบรีวิวเกม
Attack.
โกดโกดโกดมาดิตึงตึงตึงเรียบร้อยเขากับดักโจรครับเขากับดักกับดักโจรกับดักโจร ปัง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 เรียบร้อย ไอ้เครือบุกไปแล้วผม ตัวมันซิกมาสกิวิดี้ ทอยเล็ตโกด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  ability สายฟ้ามา อ๋อเรียบร้อยเรียบร้อย โดนนโปเลียนโดนนโปเลียนนโปเลียนไงนโปเลียนโกรธแล้ว มาโกรธโกรธโกรธใช้โกรธเลย เฮ้ย มันมาเพิ่มมันมาเพิ่ม เรากลับก่อน คือแบบธนูแบบไอ้พวกนักธนูนี่มันแม่นนะครับ แม่นมาก แต่ว่าก็ต้องรอครับ แบบมันแบบมันไม่เสกไวอะเสกอย่างช้า ต้องรอเอา Miner มาสู้ได้ดีกว่า น่าจะโหด
Miners, get back out there.
เอา Miner มาสู้นี่แบบคิดอะไรอยู่เกม แต่ก็ไม่เป็นไร ลองดู อุ้ยแถวนึงได้ได้ห้าตัวเลยนะ ปกติเหมือนจะได้สี่ บุกเลย บุกเลย โอ้ ability วิ่งไว โกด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 ไปเลย อืม โกงมาก นี่มันกระหม่อม ใช้แรงงานนักขุดมาสู้อะคิดเอาโหดแค่ไหน ใช้กด เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย คือไอ้ไอ้นักดาบนี่เหลือสองตัวครับ หนึ่ง ร้อย ไอ้เวลาพังก็สมจริง ก็แนะนำว่าให้มาเล่นนะครับก็แบบ ก็เพื่อเพื่อนมาได้เปิดอะไรอย่าลืมกดแล้วก็แชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามช่องอาทิตย์เพจนะครับโอเคบ๊ายบายชื่อว่า Stick War นะครับเนี่ยชื่อนี้ Stick War ก็ goodbye goodbye.